สวัสดีค่ะ ชื่อจูนค่ะ จินหทาปัญญาสอนค่ะ มาจากบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนค่ะ จริงๆ เชื่ออย่างยิ่งเลยว่าทุกๆ องค์กรน่าจะเห็นเหมือนๆกันว่าคนคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในองค์กรนะคะ ซึ่งคนทุกคนก็ประกอบด้วยกายและใจนะคะ ดังนั้นการที่จะบริหารจัดการองค์กรโดยเน้นแต่เรื่องของเป้าหมาย เค พี ไอ นะคะ guiding principles ต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งว่าเป็น training ที่เน้นแต่ความรู้หรือว่าทักษะ โดยไม่ได้ดูลึกลงไปที่ใจของคนเนี่ยก็น่าจะทำให้องค์กรเนี่ยบรรลุไปถึงเป้าหมายได้อย่างค่อนข้างลำบากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่มุ่งเน้นเพิ่มศักยภาพของคนโดยเน้นในเรื่องของ mindfulness ควบคู่ไปกับ mindset ที่ถูกต้อง ก็น่าจะทำให้องค์กรเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนผู้นำองค์กรทุกท่านนะคะว่าหลักสูตรนี้เนี่ยมีคุณค่ามากจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่รวมไปถึงเรื่องส่วนตัวด้วยค่ะ